ต่อไปเชิญพี่หน่องค่ะ
ขอบคุณค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอโอกาสมา เลื่อนชั้นค่ะ ก็เข้าสมัครปี 2561 อะค่ะก็น่าจะเป็นปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 6อะค่ะค่ะก็ชื่อทางธรรมว่าเย็นไพรศีลนะคะชื่อเล่นว่าหน่องชื่อจริงก็จิราวรรณดาโรนะคะจิตอาสาสวนป่าณบุญเก้าค่ะปีนี้อายุ58ปีนะคะก็ขอสอบเลื่อนชั้นอริยปัญญาตรีค่ะ ก็จะมี สองอย่างเนาะที่จะมาหัวข้อนะคะอันนึงก็คือเรื่องของเราได้ลดอัตราค่ะเมื่อก่อนจะคิดว่าส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้เลื่อนชั้นก็ได้ไม่เลื่อนชั้นก็ได้ไม่ซีเรียสค่ะ <laughs> แต่นี้ว่าถ้าเรามาสอบเลื่อนชั้นเนี่ยอันแรกคือหนึ่งเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าสถาบันวิชชารามเรามันจะต้อง มีโปรไฟล์เนาะ อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีผู้ที่เรียนได้เลื่อนชั้นเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะถ้าเราจะไปยึดว่าเราเลื่อนก็ได้ไม่เลื่อนก็ได้เนี่ย ทางนี้ก็จะแบบว่าการทำข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่ค่อยเลื่อนไหลเนาะแล้วเวลาเราต้องแสดงเผื่อบางทีต้อง ให้ผู้ที่มาตรวจสอบดูอะค่ะแล้วอีกหัวข้อหนึ่งก็คือว่า วันนี้เพื่อนชวนนะคะก็น้องอุ่นล่ะค่ะชวนก็ชวนแต่เช้าเราก็แบบเฮ้ยเราตาบวมมันไม่ค่อยพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ ถ้าไม่ได้ส่งมันก็ไม่ได้ส่งเพราะหนูไม่ได้อยู่บ้าน2วันเนาะแล้วก็เมื่อกี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงอะค่ะขอเป็นกำลังใจให้อุ่นไอธรรมค่ะแล้วก็ยินดีเลยเพราะว่าเรารอเรื่องนี้มานานแล้วเพราะเราอยู่ในทีมสายด่วนด้วยกันไอ้ที่บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่จริงนี่มันไม่ใช่เลยนะคะเวลาหน่องทำงานกับอุ่นไอธรรมนี่หน่องจะสบายใจมากเลยค่ะเปิดหัวอย่างเดียวค่ะเปิดรายการอย่างเดียวค่ะที่เหลืออุ่นจัดการให้เรียบร้อย <laughs> รู้สึกว่าสบายดีแล้วก็ตัวเองอาจจะต้องฝึกเรื่องของการซักคนอื่นนิดนึงอะค่ะเพราะว่าจะซักไม่ค่อยเป็นนะคะแต่เปิดอะมันเราจะจำได้ตรงนี้แต่อุ่นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของว่า คิดว่าตัวเองอะจำไม่แม่นนะคะก็เลยอาจจะมีกิเลสตรงนี้นิดนึงเราก็รอน้องไปจนสุกงอมหามีเพื่อนเหมือนกันว่า ต้องกระทุ้งให้ ท่านอะเป็นพิธีกรหนึ่งให้ได้แล้วก็บอกว่าถ้าท่านยังไม่พร้อมอะก็รอสุกงอมดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึง ก็ที่ตั้งใจจะมาตอนแรกคิดไม่ออกค่ะว่าจะส่งเรื่องไหนอันนี้ก็ตั้งใจจะส่งเรื่องของการชอบไปเที่ยวนะคะจริงๆก็ เมื่อก่อนนะคะสมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่ ก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศนะคะก็เหมือนคนทั่วไปอย่างเงี้ยพอเห็นรูปคนนู้นไปคนนี้ไปอ่ะก็อยากจะไปอันนี้พอตอนอยู่มศ.4ค่ะมศ.4นี่แม่พาไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะดีใจมากรู้สึกว่าทำไงถึงจะได้แบบไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยๆอะค่ะ พอเรียนจบเภสัชนะคะ ก็มีเพื่อนค่ะเพื่อนชวนไปเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ <laughs> ไปสมัครนะคะแล้วก็เกือบจะไปอยู่แล้วอะค่ะวันนี้มีปัญหาเรื่องสายตาก็คงเป็นกุศลของเราอะวิบากดีที่ไม่ต้องไปอย่างนั้นคือที่จะไปเป็นแอร์โฮสเตสนี่ไม่ใช่เลยนะคะอยากเที่ยวกะว่าจะไปเที่ยวเมืองนอกสักปี2ปีค่ะแล้วค่อยกลับมาทำวิชาชีพเภสัช ก็คือสายตาสั้นนะคะคนนี้มันต้องใส่คอนแทคเลนส์มันใส่ไม่ได้ค่ะมันแพ้ค่ะก็เลยต้องล้มเลิกความตั้งใจไปแล้วแม่พาไปเที่ยวยุโรปหลังจากเรียนจบเนาะก็คิดว่าไม่ต้องมาเป็น แอร์โฮสเตสก็ได้เนาะก็มีเงินก็ไปเที่ยวได้อย่างเงี้ยค่ะก็จบไปตรงนู้นแล้วคนนี้พอมา เรื่อง พอแต่งงานนะคะมันก็มี วิบากที่ว่า มันก็จะเป็นวิบากดีก็ดีนะคะมันไม่ได้ไปเที่ยวได้ดั่งใจค่ะเขาพ่อบ้านจะบอกว่าลูกยังเล็กอยู่อย่าเพิ่งไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไป ก็มาเรื่อยๆกลายเป็นว่าเราก็เบื่อก็ไม่คิดที่จะอยากจะไปอะไรค่ะมันก็รู้สึกมันไม่ได้มันอาจจะเป็นอันนึงที่ว่ามันไม่ได้ยึดกับมันเยอะอะนะคะแล้วก็ พอได้มีโอกาสไปเนาะ สิ่งหนึ่งตอนนั้นก็ เริ่มที่จะ รู้จักอาจารย์หมอเขียวแล้วล่ะค่ะก็รู้ว่าการเที่ยวอ่ะมันเป็นอบายมุขนะคะ ด้วยแต่ว่าบางทีก็ต้องไปอย่างถ้าไปเราก็จะเจอทุกข์ที่เราก็จะเก็บเกี่ยวกับมันมานี่แหละก็อย่างเช่น นั่งรถนานคอยนาน เข้าห้องน้ำก็ต้องคอยคือทุกอย่างมันจะมีการเสียเวลา แล้วพอเรารู้สึกว่าไอ้เรื่องของการที่อยากจะไปเที่ยวอ่ะสายชอบเนี่ยคิดว่าล้างได้เกือบหมดแล้วล่ะค่ะตอนนี้มันมาต้องไปเก็บรายละเอียดในการล้างสายชังค่ะว่าชังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือพอเราไม่อยากไปเที่ยวแล้วกลายเป็นว่าพ่อบ้านชวนเราก็ไม่ยอมไปเลยอ่ะ <laughs> ไม่ไปนานมากจนกระทั่งแบบมันเกิดความล้าวเหมือนกันในสิ่งนั้นนะคะแล้วพอมีโอกาสที่ตอนหลังเนี่ย ก็พลิกใจใหม่เนาะว่าก็คงต้องไปกับท่านบ้างอะค่ะพอมีโอกาสได้ไป ก็ไปจะได้ไปแบบว่าเราเก็บรายละเอียดในการดูเช็คด้วยว่าเรายังชังอะไรอยู่ไหมยังชอบอะไรอยู่ไหมอะค่ะ ก็ได้โอกาสตรงนั้นก็คิดว่าก็พัฒนาขึ้นนะคะโดยเฉพาะไอ้เรื่องของความชังเนี่ยค่ะแล้วอันนึงก็เลยบางทีถ้าพ่อบ้านไปนะบางครั้งเขาจะไปเหมือนเขาเรียกอะไรนะคะสายบุญเนาะไปทัวร์วัดอย่างเงี้ยค่ะกับทีมของพวกท่านนะถ้าหนองไปนะเมื่อก่อนหนองก็จะแบบ โอ๊ยน่าเบื่อจังเลยอะงมงายทำอะไรกันแบบไม่เห็นจะเข้าท่าเลยอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาให้เรายิ้มอะถ่ายรูปหมู่อะไรเงี้ยมันต้องฝืนยิ้มอะแต่พอรอบหลังที่เราไปเพิ่งไปมาล่าสุดเลยคือไปเชียงตุงมาเนี่ยช่วงที่เป็นวันที่9ถึง11วันที่9เนี่ยเป็นวันประชุมพรรคด้วยเนาะแล้ววันที่11แล้วเป็นวันเกิดอาจารย์ด้วยโอ้โหถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโอ้โหทุกหน้าดูเลยอะว่าแบบอยากจะอยู่ตรงไปบ้านลาดมากกว่าแต่พอมีโอกาสได้ไปเชียงตุงอะไปก็ไปไหนๆก็ต้องไปแล้วนะคะพอไปเสร็จก็ ก็โอเคค่ะเราก็ได้ล้างตัวชังเยอะอยู่หนึ่งเรื่องการฝืนยิ้ม พอเราไม่ถือสาเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเราเอื้อให้คนอื่นน่ะ มันไม่เหนื่อยอ่ะตอนที่ฝืนยิ้มเนี่ย ตอนมัน จะทุกข์อ่ะ <laughs> มันรู้สึกว่ามันไม่เบิกบานแต่พอเรารู้สึกว่าพอเราล้างตัวถือสาตัวชังได้อ่ะพอเขาให้เรายิ้มเราก็ยิ้มเราก็รู้สึกว่ามันเบิกบานกว่ากันอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปไอ้เรื่องของการนั่งรถนานไอ้เรื่องความงมงายนี่ล้างมาเยอะแล้วค่ะก็โอเคตรงนี้ผ่าน แล้วไอ้ชังคนที่กินเนื้อสัตว์อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะคะเพราะในโต๊ะท่านก็จะกินกันเยอะอยู่เนาะ แล้วก็เรื่องอื่นก็รู้สึกว่า มันจะใช้เวลาเยอะไปเอาเป็นว่าส่งประมาณนี้นะคะเพราะว่ามีพี่น้องจะรอส่งอีกเยอะ <laughs> ส่งได้แค่10 โมงใช่ไหมคะสาธุขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่หน่องยินดีกับพี่หน่องด้วยค่ะ ที่เมื่อมีเหตุปัจจัยที่จะต้องทำก็ทำด้วยความเบิกบาน <laughs> ถ่ายรูป ก็ยิ้มยิ้มยิ้มช่วงถ่ายสักกี่วิแล้วก็ จากนั้นก็ไม่มีใครอะไรแล้วเพราะว่ามันจะถูกบันทึกด้วยรอยยิ้มแล้ว <laughs> นะคะค่ะ แต่ส่วนสำคัญก็คือเราทำใจในใจของเราได้ใช่ไหมคะแล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนไปพี่หน่องจะเห็นความเบิกบานของตัวเองในการที่จะทำสิ่งนั้นๆเราได้คุยกันส่วนตัวอยู่แล้วก็อนุโมทนากับ พี่หน่องตั้งแต่ได้คุยกันตอนนั้นนะคะยินดีกับพี่หน่องด้วยค่ะ
ขอบพระคุณกุลุค่ะ
ลำดับต่อไปพี่จุ๋มจิ๋มนะคะแล้วก็เมตตา แล้วก็ช่องของพวงบุปผานะคะเห็นอากิมด้วยนะคะเมื่อกี้
พี่เนี่ยหน่อยค่ะอากิมต่อจาก อาจุ๋มจิ๋มป่ะ
เหรอใครใครต่อจากใครตอนนี้ในจอพี่เป็น
<laughs>
พี่จุ๋มจิ๋มแล้วก็เมตตาพี่จุ๋มจิ๋มเมตตาแล้วก็เป็นช่องพวงบุปผา
ตอนนี้ถึงคิวยังคะ
ค่ะ อ่า
ถึงคิวแล้วเหรอคะ
ถึงคิวแล้วค่ะเชิญ